แกรนด์สปอร์ตเปิดตัวชุดโอลิมปิกนำลวดลายมรดกบ้านเชียงสะท้อนความเป็นไทย แกรนด์สปอร์ตเปิดตัวชุดแข่งขันและชุดเดินทางของทัพนักกีฬาทีมชาติไทยที่เดินทางไปชิงชัยในศึกโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ปารีสเกม ภายใต้แรงบันดาลใจ The Out Spirit นายทิติพฤกษอุ่ม รองประธานอำนวยการบริษัทในเครือแกรนด์สปอร์ตเปิดเผยว่า จากการที่แกรนด์สปอร์ตเป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในการออกแบบและผลิตชุดให้กับนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ทีมในการแข่งขันกีฬารายการต่างๆ ซึ่งในมหกรรมกีฬาแห่งมวลมนุษยชาติโอลิมปิกเกมภาคฤดูร้อนครั้งที่ สามสิบสาม ปารีส สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ทางแกรนด์สปอร์ตได้ออกแบบและผลิตชุดแข่งขันและชุดเดินทางให้แก่